ปกป้องทรัพย์สินภายในเกมของเพื่อนๆนะครับด้วยรหัส OTP เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำ OTP ของเกม Ragnarok Classic กันนะครับก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเติมเงินแล้วก็ซื้อของแล้วก็ลงทุนกับเกมนี้ไปนะครับก็แนะนำว่าให้ทำ OTP ไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ
The Ragnarok ที เอช จักรวาลแร็กใหม่เปิดให้เติมแล้วกับ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว ผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop
ก็ฝากร้าน Richman Shop ไว้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ อันดับแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บ genjoy dot in dot th จากนั้นเพื่อนๆก็กดคำว่า Login นะครับ เพื่อ Login เมลของเพื่อนๆนะครับเข้าไป เมื่อเพื่อนๆล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูหัวข้อฝั่งซ้ายมือนะ จะมีคำว่าระบบ OTP อยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับคลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับมันจะขึ้นคำว่าล็อก ไอ ดี กับปลดล็อก ไอ ดี ให้เพื่อนๆเลือก ไอ ดี ที่เพื่อนๆต้องการที่จะล็อกนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นที่จะต้องโหลดแอปนะครับในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะ แอปจะมีชื่อว่านะครับ Authenticator นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะ อย่างผมนะครับผมใช้เป็น iOS นะ ผมก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ จากนั้นนะครับให้เรากดเข้าไปในแอป ให้เพื่อนๆล็อกอินเมลของเพื่อนๆนะครับ พอเราทำการล็อกอินเมลของเพื่อนๆแล้วนะครับกับ Google นะ ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ลูกศรบวก มันจะขึ้นว่าป้อนคีย์การตั้งค่ากับสแกน คิว อาร์ Code ก็ให้เพื่อนๆเลือกสแกน คิว อาร์ Code นะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สแกนที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆได้เลย จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาว่า จี จี ที ดอท อาร์ โอ แล้วก็รหัสของเพื่อนๆ อันนี้แหละครับเวลาที่เพื่อนๆจะเข้าเกมนะ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องใช้รหัส หก ตัวนี้นะครับในการเข้า ซึ่งไอ้รหัส หก ตัวนี้นะครับมันจะเปลี่ยนรันไปเรื่อยๆนะ มันก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูรหัส หก ตัวนะ ที่แอปมันรันมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกเข้าไปเลยนะ อ่า จะขึ้นว่าล็อก ไอ ดี เกมเรียบร้อย Success นะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การเซตระบบ OTP ของเกม Ragnarok Classic นะ พอเราทำขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะไปลองเข้าเกมกันดู และเมื่อเพื่อนๆเข้าเกมมานะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกรหัส User Password ของเพื่อนๆเสร็จแล้วนะ มันจะขึ้นคำว่าให้เรากรอก OTP ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตรง OTP นี้นะครับ เพื่อนๆต้องดูในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะ ที่แอป Authenticator นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ใช้เวลานานมันจะตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์อัตโนมัติเลยนะ อ่า ก็ต้องเรียกได้ว่าปลอดภัยขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับ ที่จะช่วยเราป้องกันทรัพย์สินภายในเกมของเราได้ เมื่อเรากรอกรหัสเสร็จนะครับ เราก็เข้าเกมได้แบบปกติเลยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อนะ สามารถคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ